ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดูแลสุขภาพ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี สนใจสั่งซื้อโทรไอช้อปปิ้ง 02 238 8999
สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ IPM Entertain รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกับผมบอสพงษ์พนิษฐ์นะครับ และวันนี้บอสจะพาคุณผู้ชมไปที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครับได้มีการจัดงานมอบรางวัลเกียรติคุณ สื่อสารมวลชนดีเด่นแห่งชาตินะครับผม New Award Journalist Day 2020 ซึ่งวันนี้นะครับจะมีศิลปินดาราสื่อสารมวลชน บุคลากรดีเด่นทางสังคมต่างๆ เข้ารับรางวัลกันอย่างมากมายเลย และภาพบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เหล่าคนบันเทิงเข้ารับรางวัลวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ News Award Journalist Day 2020 โดยดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสวนท จัดงานประกาศเกียรติคุณวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ รางวัลที่ยกย่องเชิดชูและให้กำลังใจแก่บุคคลที่ควรค่าของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตน รางวัล of the Year โดยการคัดเลือกพิจารณา ประกาศเกียรติคุณและมอบโล่รางวัลดังกล่าว เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ แก่บุคคลผู้บริหารที่ดี มีความสามารถเป็นนักพัฒนาดีเด่น ที่ได้รับการเสนอชื่อและมีการพิจารณาสมควรได้รับการยกย่องเป็นบุคคลต้นแบบ ตัวอย่างผู้บริหารที่ดีมีความสามารถ โดยมีนายอำพลเสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 เป็นประธานในการมอบรางวัล และมีดารานักแสดงและบุคคลในวงการบันเทิง เข้ารับรางวัลในสาขาต่างๆ มากมาย
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ Top Brand Award นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ สุดยอดมากนะครับ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะครับเพราะว่าของเราเนี่ย ท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ซื้อกันเยอะมากใช้กันเยอะมากนะครับท่านผู้ชม คือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นั้นที่ผมมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ตรงนี้นะครับเพราะว่า ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B มีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP ได้รับการรับรองจากเกษตรอินทรีย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า USDA ก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้นะครับเพราะมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยแบรนด์ตัวนี้ของผมคนเดียวเลยเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะ สนใจในเรื่องของแต่ว่าอย่าลืมนึกถึงของยิ่งยงนะครับเพราะว่าถั่งเช่ามันเยอะ เราก็ต้องนึกถึงของยิ่งยงไว้ก่อนนะครับ คนหน้าตาดีอย่างนี้แหละครับที่ทำให้ท่านผู้ชมสุขภาพดีด้วยนะครับ ผมก็สุขภาพดีด้วยนะครับ ทานแล้วหลับดีหลับลึกสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะ
ค่ะอยากให้พูดถึงจุดเด่นของแบรนด์หน่อยค่ะว่าแตกต่างจากแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไปอย่างไรบ้างคะ
จุดเด่นมีหลายจุดครับ เพราะของเราเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ คือหนึ่งคือทำให้เรา ราคาไม่แพงหนึ่งละราคาไม่แพงคือทุกคนจับได้หยิบได้นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ แต่ราคามันถูกเกินนะครับ ถูกมากๆครับ นั่นคือสิ่งแรก สิ่งที่สองก็คือทำให้พี่น้องทุกคนในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยเรานั้นมี PM 2.5 ซึ่ง 2.5 ไมครอนนี่เล็กมาก คือฝุ่นที่เล็กที่สุดในเล็กกว่าเม็ดเลือดของเราก็ว่าได้นะครับ มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในเลือดของเราได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรง 2 ก็คือตอนนี้โควิด -19 ก็คือต้อง คือจริง ๆ แล้วไอ้แมสก็ไม่น่าจะเอาอยู่ ทำอย่างเดียวคือร่างกายต้องแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ก็ฝากบอกแฟนๆว่าถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีช่วยท่านได้นะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสตรองตลอดเวลานะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมและต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกๆท่านเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ยกย่องเชิดชูบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีเด่นของสังคมเราในการพัฒนาต่อไปนะครับผมและวันนี้รายการ IPM Entertain ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีเช่นเคยอย่าง Cordyceps Plus Multi วิตามิน B ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B รวมนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่ iShopping 02 238 8999 ครับวันนี้บอสและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ